สวัสดีจ้า วันนี้สาวบ้านนาจะมารีวิว สวนเนาะจ้ะเนาะ พื้นที่5 ไร่เราทำอะไรมั่งเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันดับแรกเลยจ้ะ เราก็จะปลูกบวบนะจ๊ะเนาะ ปลูกไว้ขุมสองขุมจ้ะนี่หลุมสองหลุมก็พอกินแล้วเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วนะจ๊ะเนี่ย ก็จะทำค้างไว้ให้มันเนาะ มีดอกมีลูกจ้ะ ก็เริ่มมี ผลออกแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็สาวนาจะปลูกไว้สองหลุมนะจ๊ะโน่นอีกหลุมหนึ่งเนาะ แล้วต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็ติดติดกันนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแตงจ้ะ นี่เป็นแตงไทยเนาะ แตงไทยนะจ๊ะ นี่เนาะ ก็จะปลูกไว้นะจ๊ะกำลังขึ้นเลยจ้ะ หน้าฝนเนาะ ผสมผสานกันไปจ้ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นพริกนะจ๊ะ อันนี้พริกเนาะ พริกสาวนาจะปลูกไว้เยอะหน่อยจ้ะ นี่ พริกเนาะกำลัง เม็ดสีเขียวอยู่จ้ะนี่ เป็นเม็ดแล้วเนาะ แดงก็มีนะจ๊ะ วันนี้สาวบ้านนาก็ยังไม่ได้เก็บเลยจ้ะนี่ นี่นะจ๊ะ แล้วในสวนพริกเนาะแล้วก็จะปลูกมะละกอ เสริมไปด้วยเนาะ นี่จ้ะ ปลูกมะละกอ ไว้จัก3 ต้นจ้ะ2-3 ต้นก็พอกินแล้วจ้ะพี่น้อง พื้นที่5 ไร่ของเราเนาะ นี่จ้ะมะละกอก็กำลังลูกใหญ่ลูกสวยจ้ะ อันนี้เขาเรียกพันธุ์แขกดำหรือเปล่าอะไรนี่แหละจ้ะ เนาะสาวนาก็จะมาปลูกไว้ อย่างละต้นสองต้นจ้ะอันนี้ในสวนพริกเนาะ พริกก็กำลังขึ้นสวยๆจ้ะพี่น้องเลย สีเขียวเขียวเนาะ ไปจ้ะ ก็จะปลูกผสมผสานจ้ะ อันนี้ก็เป็นแตงเนาะ ที่สาวนากำลังขึ้นจ้ะอันนี้ปลูกไว้หลายหลายหลุมอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยังไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรอะ ค้างมาให้มันเลยจ้ะนี่ยังไม่ได้ใส่เนาะ นี่ก็เป็น บวบเนาะจ้ะอีกหลุมหนึ่งเนาะ ที่สาวนาปลูกไว้ใกล้กันจ้ะ บวบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าจ้ะ พื้นที่ริมริมนี่เราก็จะปลูกหญ้าเนาะ ปลูกหญ้า เพื่อให้วัวจ้ะ อาหารวัวเนาะจ้ะเนาะหญ้านี่ อันนี้หญ้าจ้ะนี่ ริมริมเราก็จะปลูกหญ้าปลูกตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ก็กอหนึ่งนี่ กินไม่หมดจ้ะพี่น้อง เนาะตะไคร้ นี่จ้ะ แล้วเราก็จะมาเสริมต้นเล็กๆจ้ะ อันนี้ต้นมะเฟืองนะคะนี่ มันยังไม่โตจ้ะ สาวบ้านนาก็เพิ่งปลูกไว้เนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ สวนเนาะ จ้ะ พี่น้องอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นต้นมะม่วงเนาะ ก็โตแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ต้นมะม่วงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระชายจ้ะ เราก็จะปลูกไว้เนาะ อันนี้กระชายเนาะ ปลูกไว้อย่างละนิดละน้อยจ้ะ เพื่อเราก็จะได้กินมันละจ้ะ นี่อะไรนะพี่น้องนี่ อันนี้ลูกน้ำเต้านะจ๊ะ หลุมเดียวจ้ะพี่น้อง ที่สาวบ้านนาเคยรีวิวไปแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้หลุมเดียวนะจ๊ะ นี่ ก็เริ่มเป็นลูกแล้วจ้ะ ลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ แค่นี้ก็เก็บกินได้แล้วนะพี่น้อง ถ้าแก่กว่านี้ก็ มันก็จะแก่ไม่อร่อยจ้ะ ไปลวกน้ำพริกกินเนาะ นี่ข้างล่างนี่จ้ะ อันนี้ก็จะขึ้นตามไอ้ฟางจ้ะ ที่เราเอาไว้ให้วัวให้ควายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าลูกน้ำเต้ามันขึ้นก่อนจ้ะ เราก็เลยปล่อยไว้เลย หลุมเดียวจ้ะอันนี้ นี่เนาะจ้ะเนาะ หลุมเดียวจ้ะ อีกมุมจ้ะ นี่ อันนี้เราก็เริ่มปลูกเนาะ เป็นมะขามเทศจ้ะ ก็เป็นแล้วเนาะ แต่ก็ต้นยังไม่ใหญ่จ้ะ และต่อมาก็เป็นมะม่วง มะม่วงอีกจ้ะ เขาเรียกมะม่วงน้อยอะไรเนี่ยเนาะ ก็จะปลูกให้มันหลายๆพันธุ์จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งเนาะ สาวบ้านนาก็เพิ่งเอาลงไว้เนาะ ก็ยังไม่โตจ้ะ แต่ก็เริ่มติดแล้วจ้ะ นี่ ฝั่งนี้ก็เพิ่งเอาลงจ้ะ นี่คือดอกแคจ้ะนี่ อันนี้รอบสวนเนาะจ้ะเนาะ ดอกแคจ้ะ นี่สองต้นเนาะ อันนี้เราก็เพิ่งลงไว้จ้ะ มันก็กำลังติดเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นจ้ะพี่น้อง มุมนี้เป็นแตงกวาจ้ะ นี่แตงกวาเนาะ เราก็ทำล้างให้มันแล้วเนี่ย แตงกวานะอันนี้ แตงกวาจ้ะอันนี้ โซนนี้เป็นแตงกวาเนาะ เป็นแตงกวา แล้วก็หอมจ้ะ หอมแล้วก็ปลูกไว้กินเนาะ นี่ หอมกระเทียมนี่แหละจ้ะ ก็มีต้นพริกนิดนึงนะจ๊ะนี่ คือปลูกผสมผสานกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมเนาะ หอมสองแปลง ผสมไปกับพริกจ้ะ นี่ อันนี้พริกกำลังที่ขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ อีกโซนหนึ่งเนาะ เราก็ปลูกไว้ผสมกันไปเนาะ จ้ะ พริก อันนี้ก็เป็นพริกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นหอมจ้ะ ปลูกไว้รกๆเลยจ้ะช่วงนี้ เพราะบางทีสาวบ้านนาก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะ ก็ปลูกผสมผสานกันไปจ้ะ อย่างนี้เนาะ มามุมนี้จ้ะ นี่สาวบ้านนาได้เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งเป็นปลาดุกจ้ะ เลี้ยงปลาในบ่อปูนเนาะ ปลาไปไหนหมดเนี่ย รอดไหม มันชอบซุกจ้ะพี่น้อง ที่สาวบ้านนาเคยรีวิวให้ดูนะจ๊ะ ที่สาวบ้านนาปล่อยเนาะ นี่ ปลาจ้ะ อันนี้เป็นปลาดุกจ้ะ ปลาดุกเนาะ ก็ยังเล็กอยู่จ้ะ ก็เอาปอดใส่ให้มันหน่อย โอ้ แอบดูซิยังอยู่กันไหมเอ่ย นี่นะจ๊ะ นี่เป็นบ่อปลาเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นบ่อกบจ้ะ แต่ว่ากบนู่นนะจ้ะ เหลือตัวหนึ่งเนาะ นี่ สาวบ้านนาก็ไม่อยากกวนเขาเนาะ ก็ทำทุกอย่างนะจ๊ะ เพื่อเศรษฐกิจพอเพียงนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะกบ นี่ อันนี้ก็บ่อกบเนาะ ก็ซึ่งอยู่ติดกับบ่อปลาจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันโตๆอีกหน่อยๆ สาวบ้านนาจะรีวิวให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่จ้ะพี่น้อง ก็อยู่ติดกันนี่แหละจ้ะ อันนี้คอกไก่เนาะ ช่วงนี้ก็ยังปล่อยไม่ได้จ้ะ เพราะเราลงนาเนาะ ก็ขังมันไว้จ้ะ นี่ไก่จ้ะ นี่เนาะ ที่เราขังมันไว้จ้ะ คอกไก่เนาะ ก็จะเป็นโซนนั่งมุมนั่งเล่นเนาะจ้ะเนาะ ที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาในสวนเราเนาะ เราก็จะมีมุมนั่งเล่นจ้ะ นั่งเล่นนอนเล่นเนาะ นี่จ้ะ อันนี้มุมนั่งเล่นนอนเล่นเราเนาะ นี่จ้ะ ดอกไม้กำลังสวยเลยจ้ะนี่ สาวบ้านนาปลูกไว้เนาะ นี่ แล้วก็อีกมุมนึงจ้ะพี่น้อง นี่ต้นใบกะเพราจ้ะพี่น้องนี่ ต้นใหญ่เลยจ้ะกะเพราต้นนี้เนาะ ก็เก็บกินได้ตลอดจ้ะ ปลูกนิดๆหน่อยๆจ้ะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะจ๊ะเนาะ ที่สาวบ้านนาหว่านไว้ ก็มีทุกอย่างจ้ะ ข้าวเราก็มีเนาะ ปลูกไว้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะจ๊ะนี่ อันนี้บ่อปลาแบบใหญ่จ้ะ สาวบ้านนาก็จะลงไว้ทุกชนิดเลยจ้ะปลา จะอยู่บ่อนี้เนาะ ขอบบ่อเราก็จะปลูกชะอมนะจ๊ะ ชะอมกำลังปลูกเนาะ ก็มีชะอม นี่จ้ะ นี่พื้นที่5 ไร่เนาะจ้ะเนาะ ที่สาวบ้านนาทำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พออยู่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่มุมนั่งเล่นที่บ้านเนาะจ้ะ ก็คือว่ามานอนบางทีก็อยู่ในบ้าน ก็ออกมาข้างนอกอย่างนี้อะจ้ะ ก็มีที่พักเนาะ นี่ท้องฟ้าก็สวยฝนก็จะตกเนาะจ้ะเนาะ วันนี้อากาศดีดีจ้ะ ลมเย็นสบายเนาะ นี่จ้า สำหรับพื้นที่5 ไร่นะจ๊ะเนาะ ที่เราทำไว้จ้ะ ก็ปลูกไปเรื่อย ทำไปเรื่อยนะจ๊ะเนาะ ก็อยู่อย่างพอเพียงจ้ะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า